สวัสดีค่ะเพื่อนผู้ชมทุกท่านคะในขณะนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่ในตัวอำเภอเชียงของนี่เองนะคะ ก็มีน้องๆนักเรียนนะคะ น่ารักมากเลยลูกน่ารักมากจ้าน่ารักมากจ้า นะคะ ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ กันรอที่จะกราบหลวงตาบุญชื่นนะคะ นะคะ อันนี้ น้องๆมาจากมาจากโรงเรียนที่ไหนคะ
อนุบาลเชียงของค่ะ
อนุบาลเชียงของนะคะ สาธุค่ะ หนูน่ารักมากเลยค่ะลูก สาธุสาธุค่ะ นี่นะคะ อนุบาลเชียงของนะคะ ก็มานะคะ มาเข้าแถวนะคะ เพื่อที่จะกราบหลวงตานะคะ แล้วก็ ถวาย ทานให้กับหลวงตานะคะ เดี๋ยว เดินไปอีกไกลมากค่ะ หลวงตาท่านเดินมา ด้านหน้านู้นนะคะ สวัสดีค่ะ จากโรงเรียนไหนคะ
อนุบาลเชียงของค่ะ
อนุบาลเชียงของนะคะกราบอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ นะคะ หลวงตาท่านถึงตรงโน้นนะคะ น่าจะน่าจะข้ามสะพานมาแล้ว
เต็มหน้ากูเลยนะเมื่อกี้
ขอโทษค่ะ หลวงตาเดินมาแล้วค่ะ สาธุค่ะกราบอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
เข้ามาใกล้ๆนะครับ เข้ามาใกล้ๆหลายอย่างที่หลวงตาท่านชอบครับ ไก่หลวงตาท่านเยอะครับ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
สวัสดีครับ ตัวนี้วางไว้ก่อนนะครับหนักนะเดี๋ยวมีรถมาเก็บนะ มีรถมารับ เดี๋ยวมีรถมารับนะครับ เดี๋ยวมีรถมารับนะคุณยายอ่ะคุณตาให้คุณยายนะคุณตาให้คุณยายครับผม ครับ เราของข้าเยอะนะ
โอ้โหใช่ครับเยอะมากจริง
ไม่นะครับเยอะมากๆครับผม ทางครูแล้วก็นักเรียนนะครับ ได้
เป็นสิริมงคลนะครับ
มา
ตลอดทางนะคะก็
ตานี้ก็ เมื่อวานก็เยอะนะครับจุดนี้
มีทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูนะคะ
ได้สองรอบนะครับได้สองรอบโชคดีมากๆนะครับที่หลวงตาท่านจาริกธุดงค์กับ
รอ อนุบาลอำเภอเชียงของนะคะ
เส้นทางเดิมนะครับ ที่ไปเคาะรอบสองนะครับโรงเรียนนะครับ
และตื่นเต้นมากเลยนะคะขอบอก
เข้ามาครับเข้ามาเยอะๆใกล้ครับ ก้มเข้ามาครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับตาที่พ่อไม่ถึงนะครับ เป็นเด็กๆนักเรียนนะครับโรงเรียนอนุบาลเชียงของนะครับจุดนี้
นี้บรรยากาศสดๆนะคะ ที่อำเภอเชียงของ
พี่น้องเยอะแยะมากมายนะครับ พี่น้องได้ชม
โรงเรียนอนุบาลเชียงของ
ไปพร้อมๆกันนะครับ
โอ้น้องๆนักเรียนเยอะมากครับเยอะ
เยอะมาก สุดนุ่นเลยค่ะ
พี่นัน บรรยากาศสดๆแต่ไม่มีเลือดนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องตอนเช้า
ทั้งคณะครูและน้องๆนะครับ
มากบรรยากาศก็เป็นใจ
ต้อนรับกันทั้งโรงเรียนเลย
ไม่ร้อน
เยอะมากครับเยอะมากน้องๆมา
ครับ
ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับอนาคตของชาติทั้งนั้นครับ
เนี่ยพี่น้อง เล็กๆนี่ครับ ครับ ครับ มา ยังเขามีครับ พ่อเราบอก เอาเอาไม่เป็นไรครับมา พอแล้ว พอแล้วไม่พออีก คนที่ชื่อครับพี่น้อง บอกว่าพอแล้ว พอแล้วก็เลยไม่พออีก มีน้อง ท่าน เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับ ติดตาม
กราบอนุโมทนาสาธุ
แล้วก็ถึงหน้า
บุญกับ เพื่อนผู้ชมและ
ถ้า
โรงเรียนอนุบาล
โทรศัพท์ร้อนก็ปิด
กัลยาณมิตรญาติธรรมทุกท่าน
เชียงของและเป็น น้อง
ก็
นะคะ
และคณะครูครับ
จะมีวิดีโอนะครับ
ที่เข้ามา
ก็
ถ่าย
ติดตามชมหลวงตาบุญชื่น ในช่อง YouTube นันทิสานันค่ะ
พร้อมกัน โอ้ ยังเหลืออีกยาวนะ ดีใจมากนะครับด้านหน้านี่
มาแล้ว น้องๆน่ารักมากเลยนะคะ
อาจจะมีโทรเข้ามานะพี่น้องมีพี่น้องโทรเข้ามา
เอาเสื้อ
โทรครับ
ให้หลวงตาเหยียบน้องๆ
ของเด็กของเด็กโอ้ของเล่นครับหลวงตา ของเล่นครับของเล่น
หลวงตาเหยียบโดนนะคะ
ไม่มีระเบิดหรอกครับหลวงตา
หลวงตาก็เลยถามว่าอะไรนะคะ
เอาของเล่นใส่กระเป๋า หลวงตาท่าน
เอาของเอาของเล่นมาให้หลวงตาเหยียบด้วยนะคะ
นึกว่าเป็นระเบิดนะครับ
นักเรียนนะคะ
ครับหลวงตาท่านนึกว่าเป็นระเบิดนะครับ อาก้มหัวครับก้มหัว เป็นของเล่น ก้มเข้ามาครับ ตาท่านมาแบบนี้แล้วดีใจครับ สังเกตดูหลายรอบ
เพื่อไม่ขาดการติดตามหลวงตาบุญชื่นนะคะ กดไลค์กดติดตาม ในช่องนันทิซาลอนด้วยนะคะ
ช่วยร้อนครับอ๋ออยู่อำเภอปราสาท
ผู้ที่เข้ามาชมได้รับบุญด้วยกัน
บ้านผมก็อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะพี่
ทุกคนค่ะ
อำเภอบ้านกรวด คือลูกน้องบอกว่าฝนตกนะครับ
ตอนนี้บรรยากาศนี้นะคะ แอดตื่นเต้นมาก
บ้านฝนตก ไม่รู้ว่ารถสิบล้อจะวิ่งได้หรือเปล่า
อาจจะพูดแบบติดขัดนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ
ตัวนี้ขึ้นรถนะพี่นะ ครับผมรับดอกไม้ก่อนถือไปไม่ ไหว
ตรงนี้ก็จะเป็นชาวบ้านอำเภอเชียงของของเราค่ะ
พี่น้องทำหนึ่งพัน
อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเชียงรายนะคะ
พี่เบนซิ่งบอกว่าระเบิดราคาระเบิดพี่
ระหว่างทางที่ หลวงตาบุญชื่นท่านจาริกธุดงค์นะคะ มุ่งหน้าไปทาง
หย่อนระเบิดให้เด็ก
เอ่ออำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ
ว่าเป็นของเล่นนะ นี่ผมจะ
แล้วท่านก็
หลวงตานะครับให้พี่น้องได้ชมใกล้ๆนะครับ
จะธุดงค์ไปแม่สายแม่จัน
บรรยากาศ ตาท่านจาริกธุดงค์ในเช้า
แล้วก็เข้าสู่อำเภอเอ่อตัวเมืองเชียงราย
จับจับไม่ได้จับไม่ได้ครับจับ จับจับน้ำไหมพี่จับน้ำไหมหลวงตาถวายครับผมสาธุครับ อย่าจับนะพี่นะจะบาปนะครับ
เพื่อนผู้ชมทุกๆท่านค่ะกัลยาณมิตรญาติธรรมทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนันทิจะ นันทิซาลอนจะขอจบไว้
ครับ
เพียง
รับ
เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวนันทิซาลอนจะ
ช่วยรับเลยใช่ไหมครับหลวงตา
ถ่ายทำทุกช็อตนะคะ ทุกๆชั่วโมงที่สำคัญของหลวงตาบุญชื่นนะคะ
อันนี้ของของเรียนนึง สาธุครับ ตัวนี้พี่ไปใส่รถเนี่ย ผมหัก
เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นที่คุณยาย นะคะ
ครับ ยายจะมา เดินช่วยซื้อของนะครับด้านหลังนะครับ ถวายครับ
แล้วนะคะ ก็ถวายพระพุทธรูปให้กับหลวงตาบุญชื่นนะคะ
ผู้หญิงได้ไหม ได้ไหมครับ ตอนน้ำพึ่งน้ำพึ่ง สาธุครับ
พอดีตอนแรกว่าจะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ มันก็ยังมีที่
สาธุเคราะห์ให้นะครับพี่น้องหายไวนะครับ ครับ
ที่จะให้ถ่ายที่จะให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ปรับปลื้มปิติด้วยนะคะ <laughs> ก็เลยยังต้องถ่ายทำต่ออีก
อาบน้ำไหมนะครับยาย
สักแป๊บหนึ่งนะคะ
บรรยากาศยาม ตอนนี้ก็เริ่มสายๆแล้วนะครับพี่น้อง
ตาท่านเดินไวมากค่ะ
จอดนะครับจอด
แอดยังเดินตามไม่ทันเลยนะคะ
ไลฟ์สดอยู่นะพี่ไลฟ์สดโทรหา ครับ หลายๆคนนะครับไปโทรมาครับ
กราบสาธ
ถ่ายคุลิปอยู่นะครับผมไม่เป็นไรครับ
สาธุสาธุค่ะ
ครับ
กราบอนุโมทนาสาธุค่ะ กราบสาธุค่ะ
ที่เดี๋ยวมาที่ ครับผม
รู้แล้วค่ะ
เออพี่มาอยู่ใกล้ๆผมได้เลยผมจะยื่นให้ อยู่ประมาณนี้ก็ได้
เมื่อกี้พี่ใหญ่ไลฟ์สดเป็นเป็นเป็นกล้องเป็นตั้งอ่ะมันไม่ใช่แนวนอนอันนี้แนวนอนแล้วใช่ไหม อ๋อค่ะ อันนี้ยังอยู่ในเขตอำเภอเชียงของอยู่นะคะ สาธุ ค่ะสาธุค่ะ
ฟังไปก่อนเด้อเดินมารับเด้อ ครับผม เอาเลยใช่ไหมลุงตา สาธุครับ นี่เอาไปลูกเผื่อผู้ติดตามเนาะ มือนะพี่น้อง สาธุครับเดี๋ยวคุณยายจะรับด้านหลัง
หลวงตาท่านก็เมตตานะคะ เอา น้ำเอานมนะคะ แจกให้กับแม่เฒ่าต่อค่ะ สาธุเจ้าสาสาธุเตยเจ้าแม่แม่เฒ่า
ที่กำลังไลฟ์สดนะครับหรือว่าที่กำลังถ่ายวิดีโออยู่นะฮะ
ธาตุพนมครับหลวงตา
ด้านหน้า
มีญาติโยมนะคะถามหลวงตานะคะ
ด้านหลัง ให้
พี่มาอยู่จักปีแล้ว
ระมัดระวังเงาด้วยนะฮะเดินห่างๆนะครับอย่าเดินเหยียบเงาท่านนะครับ
อ๋อ อ๋อไปปีแล้ว
ผู้หญิงเนี่ยขอความกรุณาห่างสักสามเมตรนะครับ หากจะเดินนะครับที่เดินห่างสักสามเมตรครับครับ
ทุกหรือยังพี่ ไข่เค็ม ไข่เค็มนะครับ แตก
เดี๋ยวนะเว้นหน้าตั้มคนเดียวนะพวกนั้นก็ห่างสามเมตร
ตั้มตั้มตั้ม ตั้มดูขาด้วย
เว้นหน้าตั้มคนเดียวนะประมาณสามเมตรนะครับ โทษนะครับเขาสั่งมาอย่างนี้โทษนะลูกพี่นะโทษนะครับ
มีนมไหมล่ะครับ
นมค่ะ ขอนมด้วยค่ะ
ตาจะให้เลยครับ ตาจะให้เด็กๆนะครับ
กราบสาธุ สาธุค่ะ
มียายไปรับที่บ้านเลยครับ ครับคุณตาให้ยายไปรับมาที่บ้านเลยครับ
สำหรับคลิปนี้นันทิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สาธุ สาธุค่ะ